สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสภาพสวยๆทรงหรูแนว VIP นะครับกับ Toyota Camry 2.0G ปี 2008 นะครับรถสภาพสวยเดิมไม่เคยชนนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับชุดแต่งรอบคันสีสันสวยงามเต็มลำ 5,200 นะครับผ่อนได้โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 249,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับสวยหรูกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นจัดเต็มครับคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆยางใหม่ครับไปใช้งานต่อได้เลยครับคันนี้ตกแต่งลายไม้ center lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกพวงมาลัย multifunction เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับตัวนี้สวยกว้างนั่งสบาย 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนสภาพดีราคาดีนำไปใช้งานต่อได้เลยครับการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีการโอนนะครับคันนี้สวยหรูมากๆนะครับมีแอร์หลังนะครับด้านหลังก็กว้างนั่งสบายทรงหรูดูดีตกแต่งลายไม้นะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับใช้งานได้สดีครับสวยหรูดูดีในสไตล์ของ Camry นะครับตัวนี้ปี 2008 249,000 บาทนะครับใครชอบสนใจมาชมมาเช็คนะครับหรือบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางผมคัดและเช็คให้เรียบร้อยสมาชิกรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเครดิตดีรอรับรถใครจะตัดสดจะซื้อสดก็ได้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยการันตีครับไม่มีชนเลยครับคันนี้สภาพสวยเดิมนำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับตัวนี้งามๆเลยครับสวยจริงครับถ้าใครกำลังหา Camry นะครับราคานี้สภาพนี้ก็ลองพิจารณานะครับจะคุ้มหรือเปล่านะครับซื้อไม่ต้องซ่อมรถสวยสภาพดีนำไปใช้งานต่อได้เลยครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่นะครับเดิมจริงนะครับการันตีว่าเดิมจริงๆห้องเครื่องแก้มซ้ายแก้มขวาซอกเดิมหมดครับไม่มีชนหนักตัดต่อการันตีว่าไม่เคยชนนะครับสำหรับคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับรถสวยสภาพดีทรงหรูดูดีในสไตล์นี้นะครับใครชอบถูกใจใช้งานแล้ว 270,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับคู่มือพร้อม นี่เลยครับมาดูมาดูมาดูมาซื้อมาซื้อมาซื้อไปใช้งานได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังผมคัดและเช็ครถสวยเท่านั้นนะครับใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับฝากกดติดตามฝากกดติดตามนะครับรถมีลงทั้งวันมีลงทั้งวันนะครับรับรองว่าถ้าใครกำลังหารถก็ลองส่องลองเช็คราคานะครับผมเปิดราคาไม่แรงแน่นอนแต่สภาพผมบอกเลยว่าผมคัดทุกคันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับติดตามไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรอนาคตท่านก็ต้องซื้อก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับฝาก A รถมือสองไว้ด้วยนะครับรับรองว่าผมคัดจริงลองหาข้อมูลก็ได้นะครับตัวนี้ลองเช็คข้อมูลกับสภาพและราคานะครับและก็ลองเช็คดูว่ารถที่ผมลงมาตลอดระยะเวลาหลายๆเดือนนะครับราคาและสภาพรถผมเป็นอย่างไรนะครับท่านก็น่าจะตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับโดยรวมรถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องการันตีไม่เคยชนนะครับสำหรับคันนี้มาชมมาชมมาเช็คมาเช็คมาดูมาดูทดลองขับได้ครับสวยจริงสวยจังนำไปใช้งานต่อได้เลยครับทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวครับตัวนี้สวยหรูกว้างขวางนั่งสบายดูดี